เผยภาพสุดท้ายผู้ว่าฯหมูป่า ร่วมงานแต่งงานลูกสาว ก่อนเสียชีวิต 6 วัน วันที่ 22 มิถุนายน ที่จังหวัดปทุมธานี จัดพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลหลักเมืองปทุมธานี ลงประดิษฐาน ณ ศาลหลักเมืองปทุมธานี โดยหลังจากที่จังหวัดปทุมธานีดำเนินการบูรณะศาลหลักเมืองแล้วเสร็จ นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้มีข้อสั่งการให้จัดพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลหลักเมืองปทุมธานี ที่ประดิษฐานชั่วคราวในห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี มาประดิษฐาน ณ ศาลหลักเมืองปทุมธานี ต่อมาได้มีการเปิดภาพสุดท้ายที่ข้าราชการและพี่น้องประชาชนที่ได้เห็นผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ออกงาน คืองานแต่งงานของลูกสาวของท่าน ที่หมออนุญาตให้มาร่วมงานเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนที่ท่านผู้ว่าจะเสียชีวิตในวันที่ 21 มิถุนายน หลังจากนั้นเพียงแค่ 6 วัน